ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe ที่ซึ่งเรานำเสนอการเจาะลึกยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดบนท้องถนน พร้อมมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญและคนรักรถ วันนี้เราขอนำเสนอ Mitsubishi Triton รุ่นปี 2025 ในเฉดสีเงินอันสะดุดตาซึ่งช่วยขับเน้นทุกสันเหลี่ยมและโค้งเว้าของรถกระบะรุ่นนี้ จากท่าทางที่ดุดันบนถนนในเมืองจนถึงศักยภาพในการขับเคลื่อนอันทรหดนอกเส้นทาง Triton คันนี้ผสานความงามและสมรรถนะเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว สร้างความประทับใจไม่รู้ลืมในทุกสภาพแวดล้อม เริ่มที่ภายนอกจะสังเกตได้ถึงกระจังหน้าขนาดใหญ่เคลือบโครเมียมอันทนทาน ขนาบด้วยไฟหน้า LED ที่ออกแบบมาให้ดูเฉียบคมฝากระโปรงรูปทรงสปอร์ตไล่เส้นไปยังซุ้มล้อที่ดูแข็งแรง จัดเต็มด้วยล้ออัลลอยสีเมทัลลิกเข้ม ไฟตัดหมอกในตัวและเส้นสายอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้านลมในขณะเดียวกันก็สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว พื้นผิวสีเงินยังสะท้อนแสงรอบข้างทำให้เกิดเงาสะท้อนสวยงามบนตัวถัง ใต้ฝากระโปรงติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.4 ลิตรที่ให้แรงบิดสูงสำหรับการลากจูงหรือไต่ทางชัน ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดเพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ทันใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของ Mitsubishi มาพร้อมโหมด High และ Low Range และระบบบล็อกเฟืองท้ายอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้ยึดเกาะดีเยี่ยมทั้งบนพื้นทราย กรวดหรือโคลน ภายในห้องโดยสารออกแบบมาอย่างประณีต ใช้วัสดุพรีเมียมและตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกสีเงินบนคอนโซลแดชบอร์ด ช่องประตูและชุดควบคุมกลางเบาะหนังตัดเย็บเป็นลวดลายขั้นบรรจง รองรับสรีระชัดเจนแม้การเดินทางไกล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.1 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สาย ระบบนำทางในตัวและบลูทูธแผงหน้าปัดดิจิทัลปรับการแสดงผลได้ชัดเจน ขณะที่จอ Head Up Display ฉายข้อมูลสำคัญบนกระจกบังลมหน้า ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับให้มาอย่างครบครัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับระยะห่างอัตโนมัติ จะปรับความเร็วตามการจราจรระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน ลดโอกาสหลุดเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติจะเข้ามาแทรกแซงเมื่อจำเป็นเพื่อช่วยลดความรุนแรงขององค์การชน ระบบเตือนมุมอับสายตาและเตือนขณะถอยหลังช่วยให้การเปลี่ยนเลนและถอยจอดปลอดภัยยิ่งขึ้น กล้องมุมมองรอบคันพร้อมเซ็นเซอร์หน้าหลังช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่าย ด้านการบรรทุกของยังคงเป็นจุดแข็งด้วยกระบะหลังที่รองรับน้ำหนักมากกว่า 1 ตันจุดยึดของแบบติดตั้งในตัวช่วยจัดวางสิ่งของได้แน่นหนา อุปกรณ์เสริมเช่น bed liner และแร็คหลังคาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในงานและเพื่อการผจญภัยในวันหยุด ไม่ว่าจะขนเครื่องมือไปทำงานหรือเตรียมอุปกรณ์กางเต็นท์เพื่อเข้าสู่เส้นทางวิบาก Triton ก็ปรับตัวได้อย่างไม่มีสะดุด มิตซูบิชิ ไทรทันรุ่นปี 2025 สีเงินรุ่นนี้จึงเป็นเพื่อนร่วมทางที่ทั้งหรูหราและแกร่งกล้า เหมาะสำหรับทั้งมืออาชีพและคนรักการผจญภัย ด้วยสมดุลอันลงตัวระหว่างสมรรถนะ ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความปลอดภัยอย่าลืมกดติดตาม Auto Vibe เพื่อไม่พลาดรีวิวเจาะลึกข้อมูลสเปคแบบละเอียดและมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญในโลกยานยนต์ ที่จะช่วยให้คุณไม่ตกเทรนด์ในการเลือกซื้อรถรุ่นใหม่ๆ